สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่คะแล้วก็เด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนค่ะ เช้านี้นะคะมาพบกับคุณครู ปูเก่งมากลูกครูปุ๊มาในคลิปนี้มาพบกับเด็กๆในวิชา รู้โลกรู้ชีวิตลูก แล้วก็ยังมีกิจกรรมดีๆเกี่ยวกับประเพณีไทยของเรา ที่เราจะได้นำไปปฏิบัติมาให้เด็กๆได้รู้กันด้วย นะคะก่อนที่เราจะไปรู้กิจกรรมของคุณครูปุ๊กัน ครูปุ๊มีคำคล้องจองเพราะๆมาฝากเด็กๆด้วยนะลูก เมื่อเด็กๆได้ฟังคำคล้องจองนี้เด็กๆอาจจะทายถูกก็ได้ว่าครูปุ๊จะพาเด็กๆไปรู้จักกิจกรรมอะไร พร้อมแล้วเด็กๆคะมาฟังคำคล้องจองกับครูปุ๊กันก่อนนะคะ อ่าพร้อมแล้วมาฟังกันเลยค่ะ สิบสามเมษาเป็นวันสงกรานต์ แต่โบราณนับเป็นวันปีใหม่ ทำบุญแล้วส่งน้ำพระ น้อมคารวะรดน้ำผู้ใหญ่ อวยพรให้แก่กัน ด้วยสายทานเย็นชื่นฉ่ำใจ เบิกบานดวงจิตแจ่มใส สุขใจในวันสงกรานต์ อ้าวมีนักเรียนบางคนยังจดจำคำคล้องจองไม่ได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาฟังกันอีกรอบหนึ่งนะคะ สิบสามเมษาเป็นวันสงกรานต์ แต่โบราณนับเป็นวันปีใหม่ ทำบุญแล้วส่งน้ำพระ น้อมคารวะรดน้ำผู้ใหญ่ อวยพรให้แก่กัน ด้วยสายทานเย็นชื่นฉ่ำใจ เบิกบานดวงจิตแจ่มใส สุขใจในวันสงกรานต์ จากคำคล้องจองที่เด็กๆได้ฟังนั้นพูดถึงวันอะไรลูกจำได้ไหม จำได้ไหมคะ เก่งมากค่ะพูดถึงวันสงกรานต์ใช่ไหมคะ แล้ววันสงกรานต์ตรงกับวันที่เท่าไหร่นะคะ วันที่ สิบสาม เมษายนเก่งมาก วันสงกรานต์จะตรงกับวันที่ สิบสาม เมษายนของทุกๆปีลูกซึ่งเราถือกันว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยเรานะคะ จะได้ไปขอพรรดน้ำผู้ใหญ่ด้วยใช่ไหมคะลูก แต่สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะลูกหลายๆพื้นที่ลูกเขาก็ไม่ได้มีการจัดกิจกรรมเกิดขึ้น เพราะว่า มันยังอยู่ในช่วงสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิดใช่ไหมคะ เรายังต้อง ดูแลตัวเองในเรื่องของความปลอดภัยเว้นระยะห่างกัน แล้วก็ ใส่แมส นะคะลูก ล้างเจลล้างมือบ่อยๆตามคำแนะนำของคุณหมอกันอยู่ใช่ไหมคะ แต่วันนี้นะคะครูปุ๊ก็จะ มาให้เด็กๆได้รู้จักกิจกรรม วันสงกรานต์นี่แหละลูกก็คือกิจกรรมการเข้าวัดทำบุญ ใส่บาตรอาหารแห้งกันนะคะ เด็กๆเคยไปทำบุญใส่บาตรกันไหมคะ ส่วนใหญ่เด็กๆไปใส่กันที่ไหนคะลูก ไปใส่บาตรกันที่วัด อ่ะล่ะลูกครูปูจะบอกให้ว่าการใส่บาตรนั้นก็คือการที่เราได้นำอาหารไปถวายกับพระภิกษุสงฆ์สามเณรใช่ไหมลูก เดี๋ยวเด็กๆมาดูกันค่ะว่าอาหารแห้งที่เราจะนำไปใส่บาตรนั้นมีอะไรกันบ้าง มาดูกันเลยค่ะ มีข้าวสารลูกครูปุ๊ก็นำใส่ในถุง เพื่อสะดวกในการนำไปใส่ในบาตรนะคะมีบะหมี่สำเร็จรูปมีน้ำมัน มีหอม หอมกระเทียมแล้วก็พริกแห้ง มี ปลากระป๋องผลไม้กระป๋อง นะคะแล้วก็ยังมี นม น้ำผลไม้ น้ำดื่ม ขนม โอวัลตินกาแฟที่เป็นซองนะลูกนะ เด็กๆสามารถจัดเตรียมสิ่งของจำนวนมากน้อยตามความต้องการของตัวเองนะคะลูก ครูปุ๊กก็จะนำสิ่งเหล่านี้นะคะลูกใส่ในขันเงินให้เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ เมื่อเด็กๆได้รู้จักสิ่งของที่เราจะนำไปใส่บาตรแล้วอะลูก เราก็จะมา รู้จักวิธีการปฏิบัติตนซิเราจะปฏิบัติตนอย่างไร อ่ะมาฟังกันค่ะลูก วิธีปฏิบัติในการใส่บาตรนะคะ อย่างที่หนึ่งนะคะ เราก็จะมีการนิมนต์พระ ใช้คำพูดว่านิมนต์ค่ะท่าน นิมนต์ครับท่านนะคะ หลังจากที่เราได้เตรียมสิ่งของหรืออาหารที่เราจะนำไปใส่บาตร สอง ก่อนที่เราจะนำสิ่งของอาหารใส่บาตร เราก็จะมีการจบ ซึ่งการจบในที่นี้ก็หมายถึงลูก การนำ เอามาทูลไว้ที่หัว แล้วก็อธิษฐานสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง หรือส่งผลบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ สาม เราก็จะมีการถอดรองเท้า ยืนรอใส่บาตรด้วยเท้าเปล่ากัน สี่ ขณะที่ใส่บาตร เราควรอยู่ในอาการที่สำรวม เรียบร้อยนะลูก ห้า เราก็มีการรับพรจากพระ เราก็ต้องปฏิบัติโดยการยกมือไหว้ นะคะ เด็กๆเคยไปทำบุญใส่บาตรกันไหมคะ ส่วนใหญ่เด็กๆไปใส่กันที่ไหนคะลูก ไปใส่บาตรกันที่วัด อ่ะล่ะลูก ครูปูจะบอกให้ว่าการใส่บาตรนั้นก็คือการที่เราได้นำอาหารไปถวายกับพระภิกษุสงฆ์สามเณรใช่ไหมลูก และเราก็ยังจะได้ไปทำบุญ ไปปล่อยนก ปล่อยปลากันด้วยใช่ไหมคะ เด็กๆคะ ครูปุ๊ได้จัดเตรียมสิ่งที่จะนำไปทำบุญใส่บาตรใส่ในขันเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะไปใส่บาตรอาหารแห้งกัน ในเทศกาลวันสงกรานต์ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยของเรา ครูปุ๊พร้อมแล้วไปกันเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่ ไปทำบุญใส่บาตรอาหารแห้ง สืบสานวัฒนธรรมไทย ประเพณีอันงดงามของเราไว้นะลูกนะ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองด้วยนะลูก และก็ครอบครัวของเราด้วยนะคะ ใส่บาตรวิถีใหม่ ห่างไกลโควิด สิบเก้า นะคะคนดี เดี๋ยวครูปุ๊กไปใส่บาตรก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ